เมื่อชีวิตล้มเหลวจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร หลายคนนะคะมีความฝันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากเป็นนายของตัวเอง แต่พอลงทุนทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ แล้วก็เผชิญกับความล้มเหลวอีก จนขาดความมั่นใจ ขาดพลังในตัวเอง และก็ไม่กล้า ธัญเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ทำธุรกิจมาทั้งหมดเนี่ย10 ปีเต็ม แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ เจอความล้มเหลวมาตลอด แต่ธัญก็สามารถก้าวผ่านมาได้นะคะ วันนี้ธัญก็จะมาแชร์เคล็ดลับประสบการณ์เลยค่ะ ข้อที่1เลยนะคะ คุณต้องรู้เลยว่าความล้มเหลวมันไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ ความล้มเหลวมันคือการเรียนรู้ค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยล้มเหลวเนี่ยนั่นคือสัญญาณเตือนว่าเรากำลังทำอะไรสักอย่างที่มันผิดพลาด เราก็ต้องกลับมานั่งคิดและพิจารณาค่ะว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดนะ เราเนี่ยมีทักษะในเรื่องของวิชาชีพมากพอหรือเปล่า เรามีทักษะในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการขายมากเพียงพอหรือเปล่า ถ้าเราขาดสิ่งไหน เราก็แค่เรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ลงมือทำใหม่เท่านั้นเองค่ะ 2. มองความล้มเหลวเป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะ มนุษย์เราทุกคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครหลีกพ้นความล้มเหลวไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ยิ่งเราล้มเหลวมากเท่าไหร่ ชีวิตเรายิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ถ้าวันนี้เราเจอกับความล้มเหลว เราจงยิ้มให้กับมันค่ะฉันล้มเหลวแล้ว ฉันเนี่ยกำลังเติบโตขึ้นอีก step หนึ่งนะ ฉันกำลังที่จะก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคนี้ไปได้อีก step หนึ่งนะ 3. อย่ามองว่าความล้มเหลวมันเป็นเรื่องถาวร และอย่าคิดว่าความล้มเหลวมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ห้ามคิดแบบนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะตัวธัญเนี่ยธัญบอกเลยว่าธัญติดกับคำนี้มาทั้งหมดเนี่ย10 ปีเต็ม ตอนที่ธัญทำธุรกิจเนี่ยค่ะ แล้วพอธัญเผชิญหน้ากับความล้มเหลว คนรอบข้างเขาก็มองธัญว่าธัญเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ พอเราเนี่ยคิดอย่างนี้เนี่ยมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา พอเวลาที่เราทำอะไรเราก็จะขาดความมั่นใจธัญก็จะกังวลไปทุกอย่างว่าเฮ้ยฉันจะสำเร็จไหม จนวันหนึ่งเนี่ยค่ะธัญมานั่งมองว่าเฮ้ยพอเราไปเรียนรู้ชีวิตคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาผ่านความล้มเหลวมามากมายกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จได้ พอธัญเนี่ยเห็นความสำเร็จของคนที่เขาแบบประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เขาเจอความล้มเหลวคือปัญหาของเรามันแค่เล็กนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ ฉะนั้นน่ะพอวันที่ธัญเนี่ยเปลี่ยนความคิดชีวิตธัญเปลี่ยนทันที ความล้มเหลวนะคะ มันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิต เราอย่าไปคิดว่าเราจะล้มเหลวไปตลอดชีวิต ยิ่งเราล้มเหลวมากเท่าไหร่ชีวิตเรายิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเราล้มเหลวมากเท่าไหร่ เรายิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น วันนี้ธัญขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็จำไว้เลยค่ะว่าความล้มเหลวมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ มนุษย์เราทุกคนไม่มีทางที่จะหลีกหนีได้ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่เราเจอกับความล้มเหลวค่ะ เพราะเรากำลังจะโตขึ้น เรากำลังจะยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ